พี่แยกผู้นำกับคนธรรมดาออกจากกันก่อน คนธรรมดาคือคนที่เป็น operation หรือทำงานทั่วไปได้ ก็คือทำงานได้เขาเซตมาตรฐานอะไรมาก็ทำได้ แต่คนที่จะเป็นผู้นำได้ค่ะคือคนที่เกินค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปขึ้นมา ก็คือเป็นคนที่เคยรับผิดชอบหรือรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองในวันที่เป็น operation หรือระดับปฏิบัติการอะ แล้วมีความพิเศษบางอย่าง ที่ถูกเลือกให้ขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วความเก่งที่เคยเป็น operation หรือระดับปฏิบัติการอะ มันเอามาใช้ในส่วนของการที่เราขึ้นมาเป็นผู้นำได้แค่นิดเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่าการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของทุกคนน่ะเวลาที่มาเจอปัญหาหรือเจอเรื่องใหม่ๆไม่ใช่ว่าน้องไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าน้องไม่คู่ควร แต่ น้องแค่ยังมีหลายมิติของการเป็นหัวหน้าคนที่ยังทำไม่เป็นคือคนเราจะเก่งได้ใช่ปะมันไม่ใช่แบบว่าเก่งเดิมมาแล้วพอมาเจอหน้าที่ใหม่แล้วมันจะเก่งต่ออันนั้นเป็นความคาดหวังที่ผิดปกติเกินไปของมนุษย์เรานะคะความคาดหวังที่ควรจะต้องเป็นไปตามปกติอะคือ เวลาที่เราเคยเป็น operation แล้วเรามีงานทำแบบอุ้ยโรงงานเรา flow ไปหมดเราแบบลงไม้ลงมือได้ดีเรามีอิสระเราสามารถแบบจัดการทุกอย่างได้ดีไปหมดแต่พอเราขึ้นมาเป็นหัวหน้าคนทำไมเราโดนด่าเยอะจังวะ ทำไมลูกน้องเกลียดเราวะหรือทำไมพูดยังไงลูกน้องแม่งก็ไม่เข้าใจเราวะหรือบางทีเราก็รู้สึกไปว่าแบบโอ๊ยแบบแม่งไม่อยากเป็นแล้วอะ มันไม่เหมาะกับฉันหรือเปล่าหน้าที่เนี่ย พี่บอกว่านั่นน่ะคือความรู้สึกที่มันปกติมากๆเลยก่อนที่เราจะเก่งได้อะมันมีขั้นตอนเว้ยน้อง เราเคยเก่งมาแล้วมันเก่งได้ไม่สุดเพราะว่าเวลาที่เราเจอปัญหาใหม่ๆหรือหน้าที่อะไรใหม่ๆอะ ก่อนที่จะเก่งได้อะเราต้องมีความรู้ก่อน เราต้องมีเครื่องมือก่อนและเราต้องฝึกทำให้ได้ก่อน เราถึงจะชำนาญจนเราเก่ง